สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเกี่ยวกับมุมมองในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ก็จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่พูดถึงเรื่องนิมิตพระอรหันต์นะครับอีกไม่นานโลกนี้จะเดือดร้อน น้ำท่วมมาก น้ำท่วมตึกสี่ชั้นเลย เราบวชมานานเชื่อเราสินะคลิปนั้นมันยาวนะครับมันประมาณทั้งสิบห้าเกือบสิบหกนาทีนะครับผมเห็นมันยาวแล้วแต่ว่าพูดเนื้อหายังไม่ครอบคลุมยังไม่จบนะครับจึงมาคุยต่อในคลิปนี้นะครับ คือมี เอฟ ซี ผู้รับชมนะครับนะได้ถามมานะผมถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับอาจจะเป็นความสงสัยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันอาจจะพิสูจน์ได้ยากในทางวิทยาศาสตร์ ผมเรียกว่ามันเป็นปัจจตังนะเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตนนะครับโดยเฉพาะคนที่ฝึก จิตนะครับนะจิตตภาวนา ก็จะรู้บางอย่างนะครับที่ทางวิทยาศาสตร์นะหรือว่าสมองเนี่ยนะมันตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ โดย เอฟ ซี ผู้รับชมถามมาว่าข่าวช่องสามวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมหกสิบนะครับได้พูดบอกว่ากรุงเทพเนี่ยน้ำจะท่วมแบบที่อาจารย์ว่าเลย ในข่าวบอกว่าปีหกสามเนี่ยท่วมแน่ แต่ตอนนี้นะครับปีหกสี่แล้วนะครับฝากอาจารย์ย้อนดูข่าวนี้ด้วยนะมีเรื่องนี้ ผมไม่กล้าเชื่อนิมิตของอาจารย์มันขาดการสนับสนุนจากทางวิทยาศาสตร์ครับ เรื่องเดียวครับเหตุผลที่นำมาประกอบไม่มีนะฮะ ซึ่งผมถือว่าเป็นคำถามนะที่แฟร์นะครับเป็นคำถามที่ คือมีเหตุผลนะว่าเอ๊ะมันไม่มีวิทยาศาสตร์ประกอบ เอ่อจะไปเชื่อนิมิตได้ไงแต่ที่ผิดคือไม่ใช่นิมิตผมนะครับ ที่ถามมาว่าเนี่ยผมไม่กล้าเชื่อนิมิตของอาจารย์นี่ไม่ใช่นิมิตผมนะฮะอันนี้เป็นนิมิตนะครับของพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะซึ่งผมเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะครูบาอาจารย์ของผมเป็นพระอรหันต์นะซึ่งผมก็เชื่อแบบนั้นนะท่านได้พูดถึงคุณธรรมของพระองค์นี้ ซึ่งพระองค์นี้นะมีนิมิต มองเห็นนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยโลกนี้จะเดือดร้อนนะครับน้ำท่วมมากน้ำท่วมตึกสี่ชั้นเลย แล้วบอกว่าเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีเตรียมรถให้ดีนะครับก็คือถ้ามันมีภัยตัวนี้มา ก็หนีอะว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็ได้พูดให้ฟังนะในคลิปนั้นแหละ นะ ว่าที่มาที่ไปทำไมผมถึงเชื่อนะครับบางอย่างมันเป็นเรื่องที่ ตัวเองประสบมานะครับในเรื่องของประสบการณ์ทางจิตนะไม่ว่าจากการฝึกฝนนะเจริญสติภาวนา เจริญสมถกรรมฐานนะวิปัสสนากรรมฐานนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นปัจจตังนะเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตน นะครับ ก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเนี่ยผมมีประสบการณ์ทางจิตอย่างไรนะครับนะมีกระบวนการคิดนึกทางวิทยาศาสตร์อย่างไร ผมเองมีพื้นฐานนะครับที่เรียนวิทยาศาสตร์มานะครับ ผมจบวิศวกรรมศาสตร์นะสาขาไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นผมมีความเข้าใจในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เริ่มจากการสังเกตนะมีสมมุติฐานทำการทดลองแล้วก็สรุปผลนะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดถึงเรื่องจิตนะครับนะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์พิสดารเพราะตัวเองเจอมาเอง ในนิมิตของตัวเองที่ฝันถึงคุณพ่อ ที่ได้ทดลองนะสวดมนต์ในใจแล้วจิตเนี่ยนะสื่อถึงคุณพ่อ นะแล้วคุณพ่อก็ดูเหมือนว่าจะรับรู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นปัจจตังนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ในสาธารณะ แต่มาเล่ามาแชร์ให้ฟัง เพราะว่าสิ่งนี้เป็นเหตุนะที่ทำให้ผมมีความเชื่อในนิมิตพระอรหันต์ นะครับว่าท่านเตือนเนี่ยว่าอีกไม่นานโลกนี้จะเดือดร้อน น้ำท่วมมาก น้ำท่วมตึกสี่ชั้นเลย นะเราบวชมานานเชื่อเราสินะครับ แล้วท่านก็บอกให้เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดี นะครับ ก็คือเตรียมรถให้ดีนั่นเอง เมื่อผมฟังแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมตื่นตระหนกนะครับ ผมเป็นคนกรุงเทพนะ การท่วมนี่บอกว่าท่วมในภาคกลางท่วมกรุงเทพ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยรับชมนะคลิป เรื่องของคำทำนายน้ำท่วมสูงตึกสี่ชั้นนะน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมมากเนี่ยนะครับ ลองไปเซิร์ชดูใน YouTube นะครับ แล้วก็ไปฟังดูอย่างละเอียด ว่าท่านได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์ของท่านอย่างไร นะครับเพียงแต่ว่าผมมาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมมีประสบการณ์ทางจิต เป็นเรื่องที่นอกเหนือจากวิทยาศาสตร์ที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้นะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ย นะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะผมจบวิศวกรรมศาสตร์นะมีกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์นะมีการสังเกต มีการตั้งสมมติฐาน การทดลองแล้วก็สรุปผล นะซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาเนี่ยนะจะรู้เองเห็นเองเขาเรียกว่าปัจจตัง นะเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรม เรื่องของมรรคผลนิพพานนะหรือเรื่องของอภิญญานะความสามารถของจิต ซึ่งมีเขียนไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ อภิญญาญาณอย่างการมีนิมิตรู้อนาคต ก็เรียกว่าอนาคตตังสญาณนะครับนะที่พระอรหันต์องค์นี้นะครับมีนิมิตแล้วมาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถามผมว่านะครับเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่จะสนับสนุนเนี่ย นะผมก็บอกนะครับนิมิตคือการเห็นภาพ นะครับการเห็นภาพเนี่ย มันไม่ได้บอกเหตุผลนะครับนะว่าทำไมถึงเห็นภาพแบบนั้น เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะครับนะอย่างผมเห็นภาพนะฝันถึงคุณพ่อเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าผมอยากฝันหรือไม่อยากฝันนะแต่มันฝัน แล้วเหตุการณ์ที่ฝันมันฝันก่อนนะครับ ที่ผมจะไปเจอคุณพ่ออย่างเงี้ยนะนึกภาพไหม ซึ่งไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่า อ่ะ จะเป็นแบบนั้นนะครับนะ ใครยังไม่รับชมก็ลองดูคลิปเก่าก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับนะ เรื่องนิมิตพระอรหันต์นะ อีกไม่นานโลกนี้จะเดือดร้อน น้ำท่วมมาก น้ำท่วมตึกสี่ชั้นเลย เราบวชมานานเชื่อเราสินะ ลองไปดูในคลิปนั้น นะครับ รวมถึง การทำการทดลองโดยส่วนตัวของผมนะ ในวันที่คุณพ่อเนี่ย นะ ไม่มีสติที่จะลืมตานะ หรือว่าพูดหรือว่าได้ยินเสียงผมเนี่ย ผมสวดมนต์ในใจแล้ว แล้วสื่อถึงท่านได้นะ ท่านยกมือขึ้นไหว้นะ เหมือนท่านเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ทดลองอยู่สี่วันสี่ครั้งนะ ผลก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเรามองในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เราก็ต้องบอกว่า อืม มันก็แปลก แต่ไม่มีคำอธิบาย เหมือนนิมิตพระอรหันต์นะครับ ท่านเห็นภาพเห็นนิมิตน้ำท่วมอย่างเงี้ย แต่ว่าที่มาที่ไปในทางวิทยาศาสตร์ทำไมถึงเกิดขึ้นนะ สูงตึกสี่ชั้น ทำไมฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน อันนี้ทางวิทยาศาสตร์อาจจะไม่มีคำอธิบาย ไม่ทราบเกิดอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคต เหมือนสึนามินะครับนะ ที่เราไม่เคยเห็นนะ ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย มา มาในตลอด เอ่อ หลายสิบปีในชั่วอายุคนอย่างผมตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย อายุ ห้าสิบ นี่ผมไม่เคยเห็นสึนามิในประเทศไทย แต่ต่างประเทศอาจจะมีนะครับ แต่เมืองไทยไม่เคยเห็น เหมือนในรอบนี้นะครับ ที่บอกว่า เอ๊ะ จะเกิดนะ คลื่นยักษ์มานะ สูงเท่าเสาไฟฟ้าเลยนะ ฝนตก เจ็ดวัน เจ็ดคืน ไฟฟ้าดับหมดนะ น้ำท่วมสูงตึกสี่ชั้นเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะไม่เคยเห็นนะครับ มันคืออะไรในทางวิทยาศาสตร์เราก็ตอบไม่ได้ จนกว่าบางทีต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นมา เราค่อยย้อนไปว่า อ๋อ มันเกิดเหตุผลอย่างนี้นี่เอง นะครับ แต่สิ่งนี้คือนิมิตพระอรหันต์ คือสิ่งที่พระอรหันต์เห็น เป็นภาพนิมิตที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็เคยมีนิมิตอย่างเงี้ยนะครับ ที่เล่าให้ฟังนะ มีนิมิต มีภาพอย่างเงี้ย แต่ไม่ทราบว่ามันเกิดจากเหตุอะไร แต่ถ้าเกิดเรามีความเชื่อในหลักพุทธศาสนาว่าทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ นะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็ต้องบอกว่าเป็นกรรมสัตว์โลก แต่ที่เล่าให้ฟังไม่ต้องการให้เราตื่นตระหนกนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเล่าให้ฟังนี่ทุกคนโอ้โหขายที่ขายบ้านหนีไปที่สูงหมดไม่ใช่นะครับ ตัวผมเองเนี่ยนะก็ยังอยู่กรุงเทพก็ยังใช้ชีวิตปกตินะก็ยังประกอบอาชีพปกตินะลูกก็ยังเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพไม่ได้แตกตื่น ไม่ได้ตื่นตูม แต่มองทางหนีทีไล่ไว้อ่ะผมถามนั่นเนี่ย นะถ้าเกิดว่า มันมีน้ำท่วมอย่างนี้จริงๆเนี่ยมาถึงเนี่ยถ้าท่านไม่ได้ดูที่ทางไว้เลยนะครับนะทางหนีทีไล่ไว้เลย มาถึงท่านจะทำอย่างไรครับ นะทรัพย์สินเงินทองท่านนี่จมไปกับน้ำหมดเนี่ยท่านทำยังไง นะครับ แล้วท่านจะหนีไปไหน นะ ท่านไม่ได้เตรียม เอ่อ รถไม่ได้เตรียมน้ำมันไว้เลยอย่างเงี้ย นึกภาพไหมครับ เพราะถ้าเกิดเรามองแบบคนไม่ประมาทนะ เราก็บอกว่าเราไม่ตื่นตูมนะ แต่เราเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้ ใช้ชีวิตตามปกติ นะครับ ก็ถ้าน้ำมาแล้วภัยมาเราไม่หนี ก็แต่ละคนก็เลือกเอานะครับ แต่เป็นผมนี่ผมหนีก่อนแล้วฮะนะ ถ้าภัยน้ำท่วมอย่างนั้นมานี่ผมไปก่อนแล้วครับ นะ แต่ผมไม่ตื่นตูมนะ คือไม่แตกตื่น ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ก็ยังไป ประกอบอาชีพตามปกตินะ ลูกก็ยังเรียนหนังสือตามปกติ แต่เตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้ครับ นะ เตรียมที่ทางเอาไว้ นะ ถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้เรามีเป้าหมายจะไปครับ แต่ไม่แตกตื่น นะ ก็อย่างที่บอกนะครับ นะ ถ้าภัยมาใครจะไม่หนีก็แล้วแต่แต่ละคนนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกท่านต้องมาเชื่อผมนะ เพียงแต่ว่ามาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่า สิ่งที่ผมรู้นะมากกว่าการใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องจิต นะครับ เรื่องประสบการณ์ทางจิตวิญญาณนะครับนะ เรื่องความอัศจรรย์ของจิตเนี่ยมีอยู่ นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เอ่อ เราบอกวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์สาธารณะไม่ได้ แต่จริงๆแล้วแต่ละคนพิสูจน์เองได้นะครับ เป็นเรื่องของปัจจัตตัง เป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตัวนะ ใครที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนานะ เจริญสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ผมว่าทุกคนจะมีประสบการณ์ส่วนตัวในทางจิตเอง เขาเรียกว่ารู้เองเห็นเองนะครับ หายสงสัยเองนั่นเอง นะครับ จึงมาเล่าสู่กันฟังนะ ว่า เรื่องของนิมิตพระอรหันต์เนี่ย นะครับ ไม่ได้เล่าเพื่อให้แตกตื่นตื่นตูมนะครับ ไม่ได้เล่าเพื่อให้กลัว ไม่ได้เล่าให้เพราะว่าโอ้โหนะครับ แล้วรีบย้ายหนีไปเลยไม่ต้องประกอบการงานไม่ใช่ ใช้ชีวิตตามปกติครับ แต่ว่าไม่ประมาทนั่นเองนะครับ มีภัยมาก็หนี แค่นั้นเองนะครับ ใครชอบนะครับ ฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถส่งติดตามนะครับ ในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอนะครับ ก็ขอให้ฟังนะครับ พินิจพิจารณาด้วยตนเองก่อน เราค่อยเชื่อนะครับ เพราะสิ่งที่ผมเล่านี่อย่างที่บอกนะครับ มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพียงนิมิตหรือความ เอ่อ หรือว่าสิ่งที่เห็นนะในสมาธิเป็นความสามารถของจิตอย่างหนึ่ง เรียกว่าอภิญญา ซึ่งมีเขียนไว้ในตำราในพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งเรียกว่าอนาคตตังสญาณนั่นเอง นะครับ แต่ว่า เอ่อ มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ นะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ